PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องเทคโนโลยีรักษามะเร็งที่เอ่อเรียกว่า Antibody Drug Conjugates หรือว่า เอ ดี ซี นะครับ คือเรามีข้อมูลที่รวบรวมมาเพื่อจะทำความเข้าใจกันว่า เอ๊ะ มันทำงานยังไง ทำไมถึงเป็นความหวังใหม่ในการรักษา
ค่ะ ก็คืออย่างที่ทราบกันนะคะว่ายาเคมีบำบัดแบบเดิมๆเนี่ย เอ่อ มันมีข้อจำกัดเยอะ
ใช่ครับ เรื่องผลข้างเคียงนี่ชัดเจนเลย
ใช่ค่ะ เพราะมันไม่ค่อยแยกแยะเซลล์ดีเซลล์ร้ายเท่าไหร่ ก็เลยเกิดคำถามว่าจะส่งยาไปจัดการเฉพาะเซลล์มะเร็งได้ไหมนะ อะไรแบบนี้
อืม
ซึ่งแนวคิดนี้ล่ะค่ะที่นำมาสู่การพัฒนา เอ ดี ซี คือถ้าจะให้เห็นภาพนะคะ ลองนึกถึง เอ่อ เหมือนเป็นขีปนาวุธนำวิถีนะคะ
ขีปนาวุธนำวิถี
ใช่ค่ะ ที่มันฉลาดพอจะหาเป้าหมายเจอ แล้วก็ปล่อยยาตรงจุดนั้นเลย ลดความเสียหายต่อเซลล์ดีๆ รอบข้างให้น้อยที่สุดค่ะ
โอ้โห น่าสนใจมากครับ แล้วไอ้ขีปนาวุธที่ว่าเนี่ย มันมีส่วนประกอบหลักๆ อะไรบ้างครับ
หลักๆ เลยนะคะ มี สาม ส่วนค่ะ ส่วนแรกคือแอนติบอดี
แอนติบอดี
แอนติเจนที่อยู่บนผิวเซลล์มะเร็งเท่านั้น
อ๋อ เฉพาะเซลล์มะเร็ง
ใช่ค่ะ เช่นโปรตีน เอช อาร์ อี ทู ในมะเร็งเต้านมบางชนิด พอเจอเป้าหมายปุ๊บ มันก็จะเกาะติดแน่นเลย
เหมือนมี จี พี เอส ส่วนตัวพาไปหาเซลล์มะเร็งเลยนะครับ แล้วส่วนที่สองล่ะครับ นี่คือตัวยาออกฤทธิ์ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ ส่วนที่สองคือ payload หรือถ้าเปรียบก็คือหัวรบนั่นเอง ซึ่งก็คือยาเคมีบำบัดเนี่ยแหละค่ะ แต่พิเศษตรงที่ต้องเอ่อต้องมีฤทธิ์แรงมากๆ
แรงมาก
ค่ะ เพราะยาเนี่ยมันจะเข้าไปในเซลล์มะเร็งได้ในปริมาณที่จำกัดนะคะ ต้องมั่นใจว่าปริมาณน้อยๆ เนี่ยมันแรงพอที่จะฆ่าเซลล์ได้
ๆ อ๋อ ครับครับ
กลไกก็มีหลายแบบค่ะ บางตัวก็ไปหยุดการแบ่งตัวของเซลล์ บางตัวก็ทำลาย ดี เอ็น เอ โดยตรงเลย
เข้าใจครับว่าต้องแรง แต่เอ๊ะ แล้วทำไมมันถึงปลอดภัยตอนที่ยังอยู่ในกระแสเลือดล่ะครับ ไม่ไปทำลายเซลล์อื่นก่อนเหรอ
คำตอบอยู่ที่ส่วนที่ สาม ค่ะ คือ linker
Linker
ค่ะ หรือสลักนิรภัยตัวนี้จะเชื่อมแอนติบอดีกับ payload ไปด้วยกัน linker ที่ดีเนี่ยนะคะ ต้องแข็งแรงพอที่จะยึด payload ไว้ไม่ให้หลุดออกมาตอนเดินทางในเลือด
อืม
แต่ก็ต้องออกแบบมาให้พร้อมที่จะปลดปล่อย payload ออกมาเมื่อ เอ ดี ซี เข้าไปอยู่ในเซลล์มะเร็งแล้วเท่านั้นค่ะ
แปลว่า linker นี่สำคัญมากเลย ทั้งเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ประสิทธิภาพด้วย
ใช่เลยค่ะสำคัญมาก ๆ มันมีประเภทหลัก ๆ คือ cleavable linker ที่จะถูกตัดโดยเอนไซม์หรือสภาวะที่เป็นกรดในเซลล์มะเร็งนะคะ
ครับ
ข้อดีคือยาที่หลุดออกมาเนี่ยอาจจะแพร่ไปฆ่าเซลล์มะเร็งข้างๆ ที่อาจจะไม่มีตัว เอ ดี ซี ไปเกาะโดยตรงได้ด้วย อันนี้เรียกว่า bystander effect ค่ะ
อ๋อ ช่วยกันฆ่าเซลล์รอบ
ใช่ประมาณนั้นค่ะ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำลาย แต่ก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงนิดหน่อย ถ้ายามันหลุดเร็วกว่าที่ควร
ๆ แล้วถ้าไม่อยากให้มี bystander effect ล่ะครับ มีทางเลี่ยงไหม
ก็จะมีอีกประเภทค่ะ คือ non cleavable linker
อืม
อันนี้จะเสถียรกว่ามากในกระแสเลือด payload จะหลุดออกมาก็ต่อเมื่อตัวแอนติบอดีถูกย่อยสลายไปพร้อมๆ กันในเซลล์มะเร็งเลย
อ๋อ คือแอนติบอดีโดนย่อย ยาถึงหลุด
ใช่ค่ะ ทำให้ควบคุมได้ดีกว่า แต่ก็จะไม่มีผลกับเซลล์ข้างเคียง อ้อแล้วก็มีอีกเรื่องคือปริมาณยาต่อแอนติบอดีหรือ drug to antibody ratio ที่เรียกสั้นๆว่า D A R นะคะ
D A R
ค่ะ อันนี้ก็ต้องสมดุล คือถ้าน้อยไปยาอาจจะไม่แรงพอ แต่ถ้ามากไปก็อาจจะเป็นพิษกับร่างกายแทนค่ะ เป็นเรื่องที่ต้องปรับให้พอดีพอดีกับ เอ ดี ซี แต่ละตัว
โห ฟังดูการพัฒนานี่ซับซ้อนน่าดูเลยนะครับ กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้
แน่นอนค่ะ คือยุคแรกๆ เนี่ยก็มีปัญหาเยอะเหมือนกัน ทั้ง linker ไม่ค่อยเสถียร ยาหลุดง่าย ประสิทธิภาพก็ไม่แน่นอนเท่าไหร่
ครับ
แต่พอมายุคที่ สอง มีการพัฒนาแอนติบอดีที่ดีขึ้น เป็นแบบ humanize ลดการต่อต้านจากร่างกาย มี payload ที่แรงขึ้น แล้วก็ linker ที่เสถียรกว่าเดิมมากๆ อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนเลยค่ะทำให้ยาอย่าง Adcetris หรือ Kadcyla เนี่ยประสบความสำเร็จขึ้นมา
อืม
ส่วนยุคปัจจุบันก็ยิ่งเน้นความแม่นยำมากขึ้นไปอีก ใช้เทคนิคการเชื่อมยาที่จำเพาะเจาะจง หรือ Site Specific Conjugation เพื่อให้ เอ ดี ซี แต่ละโมเลกุลมีคุณภาพสม่ำเสมอ ควบคุม D A R ได้ดีขึ้น แล้วก็มีการพัฒนา Payloads กับ Linkers ใหม่ๆตลอดเวลาเลยค่ะ
ครับ พอจะเห็นภาพรวมของส่วนประกอบแล้วก็การพัฒนาแล้วนะครับ ทีนี้เอ่อลองไล่เรียงการทำงานของมันตั้งแต่ต้นจนจบให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ ว่าไอ้ขีปนาวุธตัวนี้เนี่ย มันทำงานยังไงกันแน่
ได้เลยค่ะ เริ่มจาก เอ ดี ซี ถูกฉีดเข้าร่างกายนะคะ มันก็จะไหลเวียนไปในกระแสเลือด ขั้นแรกเลยคือ หนึ่ง. เดินทางหาเป้าค่ะ ตัวแอนติบอดีจะนำทางไปหาเซลล์มะเร็งที่มีแอนติเจนเป้าหมาย
ครับ
สอง. จับเป้าหมาย พอเจอแล้วแอนติบอดีก็จะจับกับแอนติเจนบนผิวเซลล์มะเร็งอย่างเฉพาะเจาะจง
จับปุ๊บ แล้วไงต่อครับ
สาม. เข้าสู่เซลล์ค่ะ เซลล์มะเร็งจะนำ เอ ดี ซี ทั้งหมดเนี่ยเข้าไปข้างในเซลล์ ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า endocytosis เข้าไปอยู่ในถุงเล็กๆ ที่ชื่อไลโซโซมค่ะ
อ๋อ เข้าไปอยู่ในไลโซโซม
ใช่ค่ะ แล้วในไลโซโซมเนี่ยสภาวะมันจะพิเศษ คือเป็นกรดแล้วก็มีเอนไซม์เยอะ ซึ่งสภาวะนี้แหละค่ะ ที่จะไปกระตุ้นให้ linker ถ้าเป็นแบบ cleavable ถูกตัดออก หรือถ้าเป็น non cleavable ตัวแอนติบอดีก็จะถูกย่อยสลายไป
อืม
ก็จะมาถึงขั้นที่ สี่ ปลดปล่อย payload ทำให้ตัวยาหรือหัวรบของเราถูกปล่อยออกมาเป็นอิสระอยู่ภายในเซลล์มะเร็งค่ะ
พอ payload หลุดออกมาแล้วก็ถึงเวลาทำงานของมัน
ใช่แล้วค่ะ ห้า. ทำลายเซลล์ ตัว payload ที่เป็นอิสระนี้ก็จะเข้าไปออกฤทธิ์ตามกลไกของมันเลยค่ะ เช่น ไปหยุดการแบ่งตัว หรือไปทำลาย ดี เอ็น เอ ของเซลล์มะเร็งทำให้เซลล์มะเร็งตายจากข้างใน
โอ้โห
ก็ถือว่าเป็นการจบภารกิจแบบตรงเป้ามากๆค่ะ
ฟังดูเป็นกลไกที่ เอ่อ ฉลาดแล้วก็ตรงเป้าจริง ๆ นะครับ สรุปก็คือ เอ ดี ซี เนี่ยเป็นอีกก้าวสำคัญของการรักษามะเร็งเลย ช่วยเพิ่มความจำเพาะ ลดผลกระทบต่อเซลล์ดี ๆ ได้เยอะ เมื่อเทียบกับเคมีบำบัดแบบเดิม
ศักยภาพสูงมากค่ะ แต่ก็แน่นอนว่ายังมีความท้าทายอยู่
ๆ ครับ ความท้าทายแบบไหนครับ
คือเซลล์มะเร็งเนี่ยนะคะ มันเก่งเรื่องการปรับตัวแล้วก็ดื้อยาได้เสมอเลยค่ะ
อ๋อ ปัญหาเรื่องการดื้อยา
ใช่ค่ะ นี่ก็นำไปสู่คำถามสำคัญที่เราต้องคิดกันต่อว่า ถึงแม้ เอ ดี ซี จะแม่นยำขึ้นแล้ว แต่เราจะพัฒนาเทคโนโลยีนี้ต่อไปยังไง ให้มันสามารถเอาชนะกลไกการดื้อยาที่ซับซ้อนของมะเร็งได้ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการรักษาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกในอนาคตได้ยังไง นี่เป็นโจทย์ใหญ่ที่นักวิจัยทั่วโลกกำลังพยายามหาคำตอบกันอยู่ค่ะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับสำหรับอนาคตของ เอ ดี ซี ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกในวันนี้